สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องอัจฉริยะผู้สูญเสียศักยภาพ ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนก็โดเนทกันมาได้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ไปลงนรกซะหอกกำลังพุ่งมาใส่พระเอกนะครับ ก็แค่ของเด็กเล่น เปล่งพระเอกปัดด้วยมือเปล่านะครับ ชิวชิป ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ มันไม่มีประโยชน์เมื่ออยู่ต่อหน้าข้า ย่า อาก มือมือของข้า จนถึงตอนนี้ผลลัพธ์ชัดเจนแล้ว อย่าพยายามต่อสู้อีกเลย ฮ่าฮ่า พูดได้ดี เจ้าจงตระหนักถึงความอ่อนแอของตัวเอง ก้าฮ่าฮ่าฮ่า จุดจุดจุดตัวสั่นไปเลยนะครับ เสี่ยวเอี้ยนเอื้อระเบิดพลังเต็มที่ไปเลยนะครับ บ้าคลั่งไปแล้ว นั่นมันวิชาของเชินซง เซินซงแห่งเทียนหมิงชง อ่านยากจำชิบหาย มันพุ่งเข้ามาแล้วครับ พูดดีด้วยหน่อยถึงกับของขึ้นเลยเหรอ พระเอกกำลังใช้ท่าอะไรอีกแล้วครับ จงแหลกไปซะ ยี่ยี่ ตึก หล่นมากองอยู่แล้วนะครับ ตายเรียบร้อย อย่าลืมลากกลับไปด้วยล่ะ แปะแปะแปะ แพ้ พ่ายแพ้เหรอ เป็นไปได้ยังไง ยี่ซูหลัว แห่งเทียนหมิงซง แพ้ราบคาบ อย่างง่ายดาย โอ้ แม่นี่น่า จะมีของดีๆ เยอะนะเนี่ย สิ่งนี้ควรใช้เป็นค่าชดเชยสำหรับปัญหาวันนี้ หรือพวกเจ้าจะมีปัญหาอะไรไหม การต่อสู้จบลงแล้ว เจ้ายังคิดจะปล้นของคนอื่นอีกงั้นเหรอ ข้าจะสั่งสอนเจ้าเอง ตาแก่ได้บุกมาแล้วครับ น่ารังเกียจที่สุด เสี่ยวเอี้ยนระวัง หากไม่สามารถกำจัดเจ้าเด็กนี่ได้ ในวันนี้อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคต ตึง พระเอกได้ให้จี้โมตูออกมารับมือไว้นะครับ ดูไปเลยนะครับ หุ่นเชิด <coughs> ระดับวีรชน บ้าจริง มันจะแข็งแกร่งไปไหนเนี่ย ข้าว่าเจ้าคงไม่อยากจะสู้นักหรอก งั้นเรามาเต้นรำกันสักหน่อยเป็นไง ตะเต้น มือของข้าดึงออกมาไม่ได้แย่แน่ <laughs> เต้นรำที่โมจือจับเต้นรำนะครับ ตลกชิป ดีแบบนั้นล่ะ ให้ความสนใจ ไปที่การก้าว เออ อา สวย ขั้นตอนการ วาดสวิงถูกต้อง มาทางซ้ายและ วาดลายมังกร เกลประสาทหรือไง ตึง เจ้านั่นกำลังล้อเล่นกับเรา มันดูถูกพวกเรา อย่าปล่อยให้มันมีชีวิตรอด เยี่ยมมากเป็นการต่อสู้ที่ข้าชอบ เสี่ยวเอี้ยน ข้าว่ารีบทำให้มันจบเลยดีกว่า เจ้าทำได้ดีแล้ว แต่ก้าวที่สองเจ้ายังต้องปรับปรุง มันอยู่อีกหน่อยนะ พวกเขาสองคนอยู่ระดับ มหาวีรชน จะร่วมต่อสู้ด้วยงั้นเหรอ เสี่ยวเอี้ยนเจ้าแน่ใจแล้วหรือว่า จะเป็นศัตรูกับเทียนหมิงซง ฮ่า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  เจ้าจะบอกว่าเจ้าอยากจะเป็นศัตรูกับข้าอย่างนั้นใช่ไหม อืม ข้าจะ ไม่สามารถสู้กับเจ้าได้ แต่เทียนหมิงซง มีสาวกมากมายเจ้าไม่กลัวข้าจะไปล้างแค้นเจ้าเหรอ หากว่าพวกเจ้ามีความสามารถมากพอก็เข้ามาเลย ตึก ใครนะครับ ผู้อาวุโสมานะครับ ประมุขประมุขจำผิด เจ้าพูดถูกในแดนต้านั้นมีคนที่สามารถมีความสามารถมากมาย ดังนั้นอย่าได้กลัวการคุกคาม ถ้าเทียนหมิงซงต้องการเป็นศัตรูกับแดนต้าเพียงแค่ขอให้หมิงหมิงซีมา ประมุข ท่านประมุขมา ดี ในกรณีนี้ส่วนคง ชิ ท่านจงรอให้อาจารย์ของเรามาหาท่าน ครับ โอ้ ไปเลยแล้วอย่ามาอีก เชะ วิ่งเร็วกันจริงๆนะ ข้านึกว่าจะได้ขยับกล้ามเนื้อสักหน่อย อย่าเพิ่งไปสิ ไอ้พวกบ้า ชอบจริงนะครับ อาละวาด ไอ้ตัวเล็กนี่ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพวกเจ้าก็ได้ขยับกล้ามเนื้อแล้ว เราได้ตรวจพบว่าเหยาเฉินอยู่ที่ไหน สภาแดนต้า เรารวบรวมข้อมูลจากหลายๆแห่ง และในที่สุดก็ตัดสินใจว่าวังแห่งวิญญาณจะส่งตัวเหยาเฉินไปที่ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจงโจว เทือกเขาน้ำแข็ง ไม่เพียงแต่มีสัตว์อสูรกระหายเลือด แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นก็คือ น้ำแข็งที่แช่แข็ง ทั้งสี่ฤดูกาลและสามารถทำให้เลือดแข็งตัวได้ พวกมันให้ห้าขุนนางเป็นผู้ส่งมอบ ห้าขุนนางเลยงั้นเหรอ โอ้ ห้าขุนนางแห่งการต่อสู้ นี่สิถึงจะเรียกว่าให้เกียรติท่านอาจารย์ของข้า ใช่แล้ว เพื่อช่วยอาจารย์ของเจ้า แม้ว่ามันจะเป็นทะเลแห่งดาบและไฟ เจ้าต้องบุกเข้าไปช่วยเขา ก็จบ